เมนูกุ้งผัดพริกขี้หนูสวนนะคะ ใส่พริกไทยทอด ใบมะกรูดทอด อร่อยรสเด็ด ถูกใจมาทานด้วยกันนะจ๊ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน
ไร้มารยาทอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ได้กุ้งมานะคะ จะมาลองหัดทำเมนู
ฮะ มันก็ประกันให้ประกันเคลียร์กัน
กุ้งผัดพริกขี้หนูสวนนะคะ
มินิสาก็มีประกันสุขภาพแต่ประเด็น
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาแกะกุ้ง ผ่าผ่าหลังเนาะ ดูวิธีแกะกุ้งเขานะ หนวดไม่ต้องเอานะหนวดเนาะ เอาออกไปหนวด แกะได้หลายตัวแล้วนะนี่
เดี๋ยวต้องผ่าหลังอีก
อืม เดี๋ยวก็ผ่าหลังอีกเนาะ นี่
เดี๋ยวไปล้างน้ำก็ไหว
อืม เดี๋ยวก็ มาดูวิธีผัดเนาะ
นี่
อืม นี่ วิธีแกะกุ้งเขานี่
แกะง่ายเพราะว่ากุ้งสด
แกะง่ายไหม
กุ้งสดแกะง่ายจ้ะ
อืม จะลอง จะลองทำผัดพริกขี้หนู
กุ้งผัดพริกขี้หนูแต่แต่
พริก กุ้งผัดพริกขี้หนูเนาะ จะใส่พริกไทยหน่อยเนาะ แล้วก็ใบมะกรูดทอดเนาะ
แต่เราจะไม่ทอดกุ้ง
แต่เราจะไม่ทอดกุ้ง ทำแบบร้านอาหารนะ
อืม อือหือแม่เอาทิชชู่เช็ดหน้าให้หน่อย
เป็นไรเลยจ๊ะ
กุ้งกระเด็น ทิชชู่
กุ้งกระเด็นใส่เลย
อ๋อเดี๋ยวค่อยเช็ดก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายเสร็จเช็ดให้หน่อย
เสร็จแล้วเราก็จะมาผ่า
ค่ะประมาณนี้ได้ไหม
ผ่าประมาณนั้นแหละ
อืมเดี๋ยวพอล้างไอ้ตรงนี้ก็หาย
อืม ผ่าหลังกุ้ง เดี๋ยวก็จะเอาใบมะกรูดมาฉีก พริกไทยมา มาหั่นให้มันเล็กสักหน่อยหนึ่งเนาะ
มีพริกไทยอยู่นี่อืม
ผ่าหลังกุ้งไปก่อน ไม่ต้องทอดหรอกเนาะ ผัดสดๆไปเลยเนาะอืม
อืม
ก็จะคงจะอร่อย
จริงๆต้องผ่าไปล้างน้ำไปใช่ไหมมันถึงจะง่าย
อยากเอาไส้ออกง่ายไหม ไม้จิ้มฟันจิ้มตรงที่หาง
อืม
อันนี้ต้องผ่ากุ้งก่อนเนาะ จะผัดพริกขี้หนูสวนเนาะ
อืม
ใส่ใบมะกรูดทอด พริกไทยทอดนะ
อืม
เดี๋ยวเอาใบมะกรูด เอาพริกไทยมาหั่นก่อนนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันค่ะ เราก็จะตำพริกขี้หนูสวนนะคะ กับกระเทียม จะผัดกุ้ง กุ้งผัดพริกขี้หนูสวนนะคะ เราก็จะตำ แล้วเราก็จะนำลูกใบมะกรูด พริกไทยอ่อนทอดสักหน่อยหนึ่งเนาะ แต่เราไม่ทอดกุ้งนะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ชอบกินน้ำมันเนาะ ถ้าทอดกุ้งก็ก็ได้นะ ไม่ทอดก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะตำพริกขี้หนูสวนก่อน เดี๋ยวเราก็จะมาทอดใบมะกรูดนะคะ กุ้งผัดพริกขี้หนูสวนค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะทอดใบมะกรูดก่อนนะจ้า มารับชมกันเลยจ้า กุ้งผัดพริกขี้หนูสวนนะคะ ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน เอาใบมะกรูด เอาใบมะกรูดกับพริกไทยอ่อนคั่วๆหน่อย มันจะได้มีกลิ่นหอมเนาะ คั่วหน่อยคั่วหน่อยให้มันหอม เราจะมาผัดพริกกุ้งนะ กุ้งผัดพริกขี้หนูสวนนะ คั่วหน่อยคั่วหน่อยให้มันหอม ใบมะกรูดก็จะได้มีรสชาติหอมหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะตักออก คั่วให้ใบมะกรูดมันหอมหน่อย เดี๋ยวเราก็จะตักออกให้มันหอมอีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะตักออกนะจ๊ะ พอหอมได้ที่เราก็มาตักออก พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะกรอบเกินไปเนาะ เราก็จะมาตักออก ตักออก เราก็จะมาผัด ผัดพริกเนาะ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะจ้า เราก็จะมาผัดพริกผัดกระเทียม เปิดที่ระบายอากาศ มา เราจะมาผัดพริกเนาะ น้ำมันไม่ให้มีนิดเดียวพอ น้ำมันทอดมะกรูดนั่นแหละ ใส่น้ำมันนิดเดียวพอ กุ้งผัดพริกขี้หนูสวนเนาะ กุ้งผัดพริกขี้หนูสวนนะคะ ใส่น้ำมันนิดเดียวพอ น้ำมันเราก็ใส่นิดเดียวพอ เราก็จะมาเติมเครื่องปรุงเลย เติมเครื่องปรุงนะคะ ใส่น้ำมันหอย ซอสฝาเขียวสักหน่อยนึง เราก็จะเติมน้ำไปนิดนึงพอ เพื่อไม่ให้กระทะมันแห้งเนาะ น้ำตาลทราย ไม่ต้องเอาหวานนะจ๊ะ ตามด้วย รสดี ตามด้วย ชูรส นี่ก็เป็นกุ้งของเรานะจ๊ะ กุ้ง อันนี้คือกุ้งของเรานะจ๊ะ ผ่าหลังเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เราจะไม่ทอดนะเมนูนี้เราจะไม่ทอดกุ้งนะ ปกติเขาจะทอดกุ้งก่อนนะ ก็ผัดไปอย่างนี้เลย เราจะผัดไปอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าอยากให้มันมีน้ำก็ใส่น้ำไปนิดนึง นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะ กุ้งผัดพริกขี้หนูสวน เดี๋ยวเราจะเอาช้อนชิมรสชาติดูก่อน รสชาติเป็นจังไง ขาดอะไร อืม อร่อยแล้ว ใส่ซอสไปนิดนึง อร่อย ใส่ซอสไปนิดนึงนะจ๊ะ เพิ่มความอร่อยนะจ๊ะ เราก็จะมาใส่นี่ พระเอกของเรานี่ พระเอกของเราใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะจ๊ะ พระเอกของเราที่ทอดไว้นี่ใส่ไปเลยนะจ๊ะ มา มาเลย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย โอ้ย เสียดายแท้ พระเอกนี่ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ มา นี่ กุ้งผัดพริกขี้หนูสวนนะจ๊ะ อร่อย อร่อยรสเด็ดมากเลยนะ ยายไก่ผัดอร่อยนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว เมนูกุ้งผัดพริกขี้หนูสวนก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ อร่อย นี่ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ผัดเองเลย วันนี้ผัดเองเลย เสร็จแล้วนะคะทุกคนจ๋าเสร็จแล้วนี่ เมนูกุ้งผัดพริกขี้หนูสวนนะคะ มีพริกไทยอ่อน มีใบมะกรูดทอดนะจ๊ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันจ้า ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่นะคะ